Bomberman 4นะทุกคนเรามาเล่นคนเดียวนะ ไปแต่ยังไม่ชินปุ่มนะขอเวลา ปรับตัวแป๊บนึง ตอนแรกเราก็วางระเบิดไปก่อนนะภารกิจก็คือกำจัดไดโนเสาร์ให้มันหมด map ก็วางดักไปเลยถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะความสามารถของไอไดโนเสาร์นะคือวางระเบิดมันจะระเบิดทะลุสองก้อนเลยคอยดูก้อนหินตรงนั้นนะเห็นปะ ทะลุสองก้อนแต่รอมันเดินมาก่อน แล้วก็วางดักไว้เลยนะ มันเดินมาโดนแน่โอเค ต่อไปแล้วก็ เหลืออีกตัวหนึ่งแต่ว่าขอระเบิดไอ้พวกนี้ให้หมดกันอ๋อมันหยุดเวลานะไอ้ตัวนี้ก็หยุดด้วย โอเค อันนี้ได้ระเบิดเพิ่มนะประตูมาแล้วเราก็ต้องเข้าประตูนะเพื่อชนะไปด่านถัดไปแต่ว่าขอระเบิด หินให้หมดก่อน เผื่อได้ของนะโอเคไม่มีแล้วเราก็ไปกันเจอตุ๊กตาดึงๆเราก็ค่อยวางเปิดทางไปนะ อันนี้คือได้ระเบิดเพิ่มนะได้ระเบิดวางระเบิดได้หลายลูกอันนี้มันคือเรียกตัวช่วยมาช่วยนะที่เป็นแบบวิทยุอะคล้ายๆวิทยุไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นหรือแย่ลงนะเราวางไว้อยู่ตรงสะพานคือปลอดภัยนะระเบิดมัน กินไม่ถึงสะพานโอเค เดี๋ยวเราเคลียร์ตัวนี้ก่อนโอเคโดนละ ต่อไปก็ มาอะไรระเบิดหินข้างในถ้ามันเป็นไอคอนไฟคือระเบิดแรงขึ้นเคลียร์หมดละศัตรูมาแล้วนะแต่ว่าขอระเบิดหินให้หมดก่อนเผื่อได้ตัวช่วยนะ ช่วยให้ระเบิดแรงขึ้นหรือว่า อะไรอุ้ยได้ก้อนหินเอ้ยได้ถุงมือมา ถุงมือคืออาจจะมันเหมือนจะโยนได้นะแต่ว่าต้องไม่ขี่สัตว์เราค่อยคาราคิรีใช่ไหมฮาราคิรีไดโนเสาร์1-3เดี๋ยวเราไปเคลียร์ตัวที่มันติดอยู่ข้างในก่อนเนาะเราก็ระเบิดทะลุข้ามไปเลยระเบิดหาของก่อนนะเพราะว่า ไอ้สองตัวข้างล่างคือเราระเบิดออกมา คือเรียกมันออกมาเนาะเราก็รอมันกระโดดออกมา ชิวๆมันเหมือนหินก้อนนี้มัน ไม่มีที่ลงอ่ะมันก็เลยเด้งไปเด้งมา โอเค เดี๋ยวเราไป เคลียร์ไดโนเสาร์ข้างบนดีกว่าเรารอให้มันโดนนะแล้วก็เก็บไข่ไอ้ตัวข้างล่างเดี๋ยวเราเล่นมุมเอาเนาะเล่นมุมจัดการมันเอา ลืมเผื่อระเบิด รองเท้าไปด้วย อันนี้เราก็วางหลายๆลูกไปเลย ไม่ค่อยแคร์มากนะไอ้ไข่ไดโนเสาร์เนี่ยโอเคไม่มีของเราไปต่อ มา1-3ละ จริงๆเกมนี้ไม่ได้สองคนได้นะใครมีเพื่อนมีแฟนก็ เอามาเล่นได้ไอ้ด่านนี้ก็ต้องรีบเคลียร์ข้างในนะมันถ้าจำไม่ผิดมันเหมือนว่าเกิดได้เรื่อยๆอ่ะ เกิดจากฐานนะ เราขอ ไปเคลียร์ตรงมุมนี้กันถุงมือเฮ้ยไม่ใช่ถุงมือกำปั้นน่าจะชกระเบิดได้ แต่ว่าตอนนี้เราขี่ ไดโนเสาร์อยู่นะมันเลยชกไม่ได้ โว้ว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  เผื่อไว้ชนนะ sorry sorry โอเค โยนได้โยนก็คือกดวางระเบิดซ้ำสองรอบนะ ถือว่าโกงนะอันเนี้ย เราก็สแปมได้เลย สแปมระเบิดฐาน แล้วก็เล็งดีๆนะให้มันโดนฐานด้วย ไอ้ฐานมันพังค่อนข้างยากนะ อาจจะต้องใช้เวลาแป๊บนึงแล้วระหว่างนั้นเราก็มาดักไอ้พวกนี้นะเดี๋ยวมันมาหาเราโอเคฐานพังแล้วเดี๋ยวเราโยนทะลุแมปไปฝั่งโน้น ให้มันโดนโอเคมันโดนต่อไปก็มาจัดการไอ้ตัวนี้เราก็ดักให้หมดเลย โอเค ตอนนี้ก็หมดแล้วนะ ตอนนี้ขอระเบิด สิ่งกีดขวางให้หมดกันเราจะได้ของเพิ่มนะเผื่อมีเราจะตายเพราะตัวเองไม่ได้ทุกคนต้อง save save นิดนึง โอเค โอ้ยไอ้นี่มันคือระเบิดหนามที่เหมือนตอนเราขี่ไดโนเสาร์เลยนะคือมันระเบิดทะลุ สิ่งกีดขวางทุกคน เดี๋ยวขอมาเคลียร์ตรงนี้ก่อน เพื่อได้ของเพิ่มโอเคได้วางระเบิดเพิ่มนะ ตอนนี้เราวางได้กี่ลูกนะน่าจะได้เยอะนะไม่ค่อยอยากเสี่ยงเดี๋ยวเสี่ยงให้ดูก็ได้ถ้าเราตายแล้วก็โหลดสล็อต7มาเล่นได้นะเดี๋ยวเราขอวางระเบิดดูว่าวางได้กี่ลูกจุ๊บจุ๊บจุ๊บเชี่ยเชี่ย ทางที่ดีไม่ต้องทดสอบดีกว่านะมัน วุ่นวายนิดนึง กดวางรัวๆแล้วมันไปโยนครับเดี๋ยวตายเอง โอเค 1-5 ละทุกคน ตอนนี้ของค่อนข้างฟูนะ step แรกไปเรากำจัดฐานกัน ชิวๆนะ ของค่อนข้างเอาเรื่องนะตอนนี้ทางที่ดีก็ save slot ทุกรอบนะเกมนี้มันสมัยก่อนมัน save ไม่ได้ ถือว่าโกงไหมก็โกงนิดนึงถือว่าโกงแล้วนะเพราะเกมมัน save ไม่ได้เมื่อก่อนแล้วมัน save ได้ก็ไม่รู้ แต่ว่าเราเคลียร์อีกตรงกลางก่อน ถ้าเราจัดการไอ้ตัวที่มันขี่ลอยๆได้เราได้ที่ขี่มาด้วยแล้ว โอเคแล้วก็โยนไป อุ้ยหัวใจเพิ่ม แต่ต้องอ้อมนะทุกคนเดี๋ยวของพัง ไม่ใช่สิเดี๋ยวเราเผลอไประเบิดหัวใจ ของค่อนข้างดีนะ ถ้าไม่ทำไม่ผิดบวกชีวิตเพิ่มเราจัดการตรงนี้ ยานทำอะไรได้ตอนแรกนึกว่าขี่ทะลุสิ่งกีดขวางนะ ไม่รู้อะไรเหมือนกัน เก็บแล้วมันไม่ได้เพิ่มหัวใจนะ ไม่รู้เพิ่มอะไรเหมือนกัน อันนี้เพิ่มคะแนนแน่ๆไอเค โอเคเราขอระเบิดหาของก่อนนะทุกคนเปิดเช็คของ ช่องเช็คของนะ อุ้ย เหมือนยานมันเตะระเบิดได้โดนไหมมันต้องโดนอยู่ละ ความแรงระดับนี้ ลุย อันนี้นะอ๋อยังไม่เจอบอสหรอ 1-6 แล้ว โอเค โอเค อุ้ยเราระเบิดแรงเหมือนกันนะ ไม่ใช่1แต่ถึง2มันห้อยได้ปะ ห้อยไม่ได้ งั้นเดี๋ยวขอทำลายยานขี่นะ จะได้มารีวิวปลาดุกอวกาศ ปลาดุกอวกาศโอเคปลาดุกอวกาศคือว่ายทะลุสิ่งกีดขวางได้นะทุกคน ถ้ามันเป็น ที่ขี่ประเภทเดียวกันอ่ะมันถึงจะเก็บได้เนาะ เจ้า ระเบิดทิ้งเลยโอเค วางดักไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันออกมา ชื้อ2ตัวสวยๆไป เดี๋ยวขอระเบิดฐานไม่ใช่ฐานสีวัตถุ สิ่งกีดขวางกันนะหาของนะหาของโอเคเราได้เตะระเบิดเตะระเบิดแล้วก็ถุงมือ ตอนนี้ทำอะไรได้บ้างอ่ะโยน เตะไปต่อยเลยนะทุกคนเดี๋ยวตาย ไม่ใช่จ้าเกือบแล้วเดินติดคือ โอเค ไป ของค่อนข้างโหดแล้วนะตอนนี้ ไม่มีใครมาทำอะไรเราได้ 1-7 เจอบอสปะ โอเคเจอบอส อุ้ยจะปุ๊บปุ๊บกด spacebar ขอ stop แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวขอ save ก่อนนะ เวลาตุยหมดจะได้ไม่ต้องมาเล่นใหม่ save position slot โอเค ไปเราก็มาสู้แบบนี้เฮ้ยมันก็มีระเบิดทะลุเหมือนเราเลย อย่าไปโดนไอ้นี่นะ ไอ้ที่มันโจมตีมันจะ พอโดนปุ๊บนะของแล้วจะหาย แล้วก็พยายามวางดักมันไว้นะ วางแบบนี้ไปเลย มันโดนหลายทีนะถึงจะตุยไอ้ตัวนี้ พยายามอย่าไปโดนมัน อันนี้วิ่งไวนะเมื่อกี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าระเบิดเราก็แรง เราก็ เสี่ยงตายได้เหมือนกัน โอเค เรียบร้อยละ let's go อุ้ยมันมีบอสอีกเหรอ บอสซ้อนบอสปะเนี่ยเดี๋ยวขอ stop ก่อนนะโอเค อันนี้น่าจะยากกว่าตัวเมื่อกี้นะ หรือว่าง่ายกว่าวะ โอเค มันจะมีไฟมันชนเราดิ โอเค อันนี้ยากขึ้นปะ โอเค วางไฟดักไว้ก่อน <laughs> วางระเบิดดักไฟไว้ก่อน อันตรายร้ายแรง โอเค ชิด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  กลัวอะไรไม่กลัวนะกลัวไฟมาโดนนี่แหละ โอ้โหโอ้โหเราโดนนะ น่าจะเพราะว่าตัวพีเราเลยไม่ตุยนะทุกคน โอเคกำจัดไฟไปละ มันมีระเบิดที่โกงไว้นะคือระเบิดเวลา คือเราควบคุมว่ามันจะระเบิดตอนไหนก็ได้ แบบเรากำหนดเองอะว่าให้มันระเบิดตอนไหน ถือว่าโกงนะอันนี้ ก็โกงนั่นแหละแต่ว่ามันควบคุม ไม่ได้ โอเค คลิปนี้พูดโอเคบายๆนะ500แล้วนะ ก็เดี๋ยวจบบอสตัวนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะทุกคน อันนี้เป็นทดลองระบบ ถือว่ามาได้สวยนะ มันจะมี4 chapter มั้ง โอเคไว้เจอกันคลิปหน้า chapter 2
Ricky Dicky, Do Dog Rhymes. Boom, shakalaka, boom shaka.